ลงให้ตามพื้นที่ครับผมวันนี้ ค่อนข้างที่จะแคบครับผม ขยับตู้ไปไม่ได้เลยครับ วันนี้ได้จอ สิบหก เมตรนะครับ ตู้ลำโพงก็จัดให้ได้ซ้ายขวาครับผม แต่ว่าเสียงกลาง น่าจะต้องวางหน้าตู้ลำโพงนะครับ
ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงบ้านตำหนักแล้วนะครับ ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นรอย สิบล้อรถหน่วยเข้านะครับ ซอยแคบมากเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ นี่แหละครับหน้างาน พ่อค้าแม่ขายก็เริ่มมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าสถานที่ฉายจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปชมพร้อมกันครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ โอ้ พ่อค้าขายกันยังไงนี่เนาะนี่ <laughs> แคบ แคบไหมครับวันนี้ ลงได้กี่เมตรเนาะนี่ทำไมแคบจังในวันนี้ เดี๋ยวไปดูสถานที่หน้างานพร้อมกันว่า หน่วยจะลงจอขนาดกี่เมตรนะครับ แล้วจะตั้งยังไง โอ้ ไม่ใช่จะโดนยกสูงบ่ ที่ใหญ่ไหมป๋าวันนี้
ไม่ใหญ่เลยแคบ
แคบเลยบ่
แต่ว่าดังเขาตั้งได้อยู่
โอ้ตั้งสแตนฉายแล้ว
ตั้งได้อยู่
ได้กี่เมตรเนาะวันนี้ นี่นะครับ เครื่องฉายเสร็จแล้วนะครับผม โอ้ จอใหญ่เลยบ่นี่ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันครับผม โอ้แคบมากเลยครับพี่น้องนี่นะฮะ สวัสดีครับผม ได้กี่เมตรในวันนี้
น่าจะสิบหก
สิบหก
อัดเต็มที่เลย
ตู้ซ้ายขวาได้ไหม
ได้ได้
ได้เลยบอก อู้รถเข้ายากแต่
แต่เสียงกลางต้องอยู่ข้างหน้า
อ๋ออู้หนูตู้ไปตรงนู้นเลย อืมแคบมากเลยครับพี่น้องนี่ แต่ก็พยายามให้ได้ซ้ายขวานะครับ จะไม่ตั้งตู้บังหน้าจอนะครับ ถ้าสถานที่ได้นะ <laughs> อีกนิดเดียวจะเข้าเต็นท์แล้วเนี่ย
ตามสภาพเถอะลูกเอ้ย
ได้กี่เมตรในวันนี้สิบหก
สิบหกแค่นี้แหละกับตู้อ่ะตู้ก็มองไม่เห็นอีก
เออ เสียงกลางก็น่าจะบังตู้
บังตู้แน่นอน
แต่ไม่เน้นบังเอาตู้บังหน้าจอ
ใช่ไม่ชอบตอนนั้นบอกตรงมันไม่ดัง
<laughs> เออ บรรยากาศนะครับ เนี่ยทีมงาน เท่าแกอยู่นี่ครับผม <laughs> เอา เท่าแกฝั่งนี้ตู้เสียงกลางตั้งตรงไหนนี่
ข้างหน้าเลยครับ
ตั้งข้างหน้าเลย <laughs> โอ้แต่สู้ยัดสิบหกได้เลยเนาะ
มัน ทำให้เขาให้
เออ
สิบเมตรก็ได้แปดเมตรก็ได้มัน
เล็กเล็กไป
ไม่สมราคาไงมา
นี่ ดีนะครับที่ยังพอวางตู้ได้ไม่งั้นนี่โดนยกสูงแน่นอนเนาะ วันนี้ก็เสียงกลางบังตู้ลำโพงนะครับเพราะว่า มันขยับไปไม่ได้แล้วครับนู่นฝั่งนู้นก็ชิดแล้ว ฝั่งนี้ตั้งได้อยู่ครับแต่ว่าเสียงกลางก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ ลงจอใหญ่ขนาดกลางให้นะครับสิบหกเมตรนะครับเสียดายเนาะถ้ามีที่อีกนิดเดียวนี่ลงสิบแปดได้เลยนะครับนี่
ก็ขอให้ลงฝั่งนู้นแต่เจ้าภาพ
ไม่เอามันไกลบ้าน
โอ้จัดได้หน้าบ้านเลย
อ๋อ
เอาหน้าบ้าน
เจ้าภาพอยากได้หน้าบ้านก็จัดแบบนี้ให้เลย เดี๋ยวไปดูทีมงานตู้ก่อนนี่ นี่นะฮะ ดูแลบริหารโดยเสียตะนะฮะ <laughs> เฮ้โนถ้วยเนาะ
เรียกน้องแบมแบมมาให้เสกด้วย
เออ โอ้ วันนี้เสียงกลางตั้งยังไงข้างหน้าเลยบอก ข้างหน้าเลย
มันเป็นสูตร มันเป็นสูตรหรอกมันเป็นสถานที่
โอ้แต่ก็จัดให้จนได้สิบหกเนาะ แต่ถ้าเล็กกว่านี้เดี๋ยวโดนยกสูงแน่นอนอ่ะ ไม่เป็นไร วันนี้สุดแล้วใช่ไหมนี่
สุดแล้ว ติดรั้วแล้ว
<laughs> เออ วันนี้ที่ นี่สุดของแท้เลย เออไป เออ เอาเจ้าภาพก็บอกว่าฝั่งนู้นมันมีที่ใหญ่กว่านี้ไม่ใช่บอก เห็นเท่าเกบอกแต่ว่าฝั่งนู้นมันเจ้าภาพ มันไม่ได้หน้าบ้านเนาะมาฝั่งนี้ดีกว่า อ่ะจัดตามพื้นที่ครับผม ก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าอาจจะ วันนี้ในส่วนของเสียงกลางจะบังนิดหนึ่งนะครับแค่นั้นเอง ถ้าว่ามีที่ขยับอีกนิดหนึ่งก็จะเอาเสียงกลางไว้ด้านข้างให้นะครับ วันนี้ลงชุดใหญ่ให้เลยนะครับเล็กแค่จออย่างเดียวนะครับจอลงไม่ได้สิบแปดเมตรนะครับนี่ครับ ไปไม่ได้แล้วครับพี่น้องติดหมดแล้วครับโอ้ วันนี้เจ้าภาพนี่สละต้นคูณสละต้น ฟักทองหรือว่าต้นฟักเลยนะครับนี่ ตัดออกให้เลยครับ พื้นที่ก็ เฉียงนิดหนึ่งครับผมนี่ครับ นี่ แผ่นฉายก็ อีกนิดเดียวก็จะเข้าบ้านเจ้าภาพแล้วครับ อ่ะโอเคตามหน้างานครับผมรถเข้ายากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ติดในส่วนของ ซอยมันเล็กครับผมรถเป็นรถขนาดสิบล้อด้วยนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็เดี๋ยวจะวางตู้ในโซนนี้นะครับแล้วก็ เสียงกลางก็ตั้งด้านหน้าเลยครับ ยิงเข้าป่าเลยพี่น้อง เอาก็มีงานเรียกใช้ได้นะครับอีกหน่วยหนึ่งที่ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับระบบเสียงใน กระหึ่ม คุ้มค่าเงินที่เจ้าภาพจ้างแน่นอนนะครับ ลงจอใหญ่ให้ถ้าพื้นที่ของเจ้าภาพมีนะครับแต่วันนี้ก็ เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะครับ บรรยากาศการทำงานครับหน่วยนี้จะมาแต่เช้ามากนะครับผมมาถึงหน้างานก็นู่นแล้วครับ สองสามโมงก็มาแล้ว นะครับตอนนี้เที่ยงห้านาที จอเสร็จเรียบร้อยตู้ลำโพง กำลังที่จะทยอยแถวที่สามนะครับเร็วมากครับผม ไม่เกิน บ่ายสามก็เสร็จหมดแล้วครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังแท่นฉายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่บ้านเจ้าภาพนะครับวันนี้เป็นงานฌาปนกิจนะครับผม ทางเจ้าภาพก็ ติดต่อนะครับให้ทีมงานได้มารับใช้ โอ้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 สวัสดีจ้ะ <laughs> อ๋อเล่นตลก อันนี้จะเป็นทีมงานบ้านเจ้าภาพนะ นี่นะครับ อันนี้คือชิดบ้านเจ้าภาพเลยนะครับก็คือ ใช้กันแบบ ติดบ้านเลยครับผมนี่นะฮะ เจ้าภาพอยากได้จอหนังติด งานเนี่ยติดของแท้เลยครับผมนี่ <laughs> อีกนิดเดียวก็จะถึงที่ ของส่งแล้วนะครับ ระบบเสียงเหมือนเดิมครับผมประดิษฐ์เจริญซาวทีห้าพันห้านะครับตัวนี้ใช้ขับเบส เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด นะฮะโอ้ขออนุญาตคนเปิดเครื่องเสียงก่อนสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับผม นี่นะครับ จัดเต็มให้นะครับผมพี่น้องท่านใดที่กำลังมีงานมีการก็ติดต่อมาได้ครับราคาไม่แพงนะครับเขตบุรีรัมย์บ้านเราเริ่มต้นที่ สองหมื่น ขึ้นนะครับผม ระยะใกล้ระยะไกลก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับวันก่อนก็ไปอยู่ที่ศรีสะเกษครับผม นี่นะฮะ จัดให้ตามพื้นที่นะครับวันนี้ ขยับไม่ได้แล้วครับติดหมดแล้วครับนี่ครับฝั่งนี้ก็ติดรั้ว ฝั่งนู้นก็มุดเข้าไปในใต้ต้นมะยมแล้วนะครับ เนี่ยดูซอยเข้ามาครับพี่น้อง โอ้เข้ามาซอยนี้เลยบอกสิบโลเมื่อกี้พ่อ
โอ้ถอยยางเรา
<laughs> โยกหลายรอบเลย นี่นะครับอ่ะก็จัดเต็มให้เหมือนเดิมนะครับขอแค่ให้เจ้าภาพมีพื้นที่ อยากให้เราฉายตรงไหนบอกได้นะครับผมพื้นที่จะเล็กจะน้อยยังไงเราสามารถจัดให้ได้นะครับ ก็คือเริ่มต้นได้โจก็น่าจะประมาณสิบสองเมตรนะครับเล็กสุดแล้วนะครับ ก็คือถ้าว่าที่ตรงนี้มันไม่พอจริงๆนะครับก็อาจจะเอาตู้นะครับวางหน้าจอให้นะครับแล้วก็ยกสูงเอา นะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่อยากทำอย่างนั้นหรอกนะครับแต่ถ้าพื้นที่มันบังคับจริงๆก็ ต้องวางตู้หน้าจอนะครับแล้วก็ยกจอสูงๆแบบนั้นตู้ลำโพงจะอยู่แถวเดียวเลยนะครับ ก็ตามพื้นที่ครับผมเนาะเจ้าภาพอยากได้แบบไหนจัดให้ได้นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับทวีชัยภาพยนตร์มีงานมีการติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ราคาไม่แรงครับผมแต่ระบบเสียงระบบไฟแสงสีเสียงนี่ รับประกันครับพี่น้องนะบอกได้เลยครับไม่มีผิดหวังแน่นอน วันนี้เจ้าภาพก็เคลียร์พื้นที่ให้นะครับนำรถไถมาเกลี่ยให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับตัดต้นมงต้นไม้ให้ เยี่ยมเลย นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็ชนออกให้หมดเลยนะครับผมเพื่อที่จะ เป็นพื้นที่ให้คาเดนคืนนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับพี่น้อง ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับผม ฝากไว้อีกสักทีมงานหนึ่งแล้วกันครับ ท่านใดที่สนใจผลงาน ผมการันตีให้เลยครับว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับหน่วยนี้รับประกันครับผมสะเทือนไข่แน่นอนครับไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ